หืม
เหมือนกูยิ่งดูโบรูโตะใจกูยิ่งแตกสลาย
ทำไมวะ
ไม่อะไปกูไม่ดูแล้ว
มันเอาตัวละครรุ่นพ่อมายำจนเละเป็นขี้
เอาตัวละครรุ่นพ่อมายำจนเละเป็นขี้
คือคุณเคยเห็นแบบซาสึเกะกลายเป็นไอ้ด้วนที่จะทำเหี้ยไม่ได้เลย
<laughs> แต่สมัยก่อนมันเก่งมากเลยเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่มันสมัยก่อนคือมันจะทำลายทั้งหมู่บ้านยังได้แต่ตอนนี้คือกูสู้ใครไม่ได้เลยมุงแหงมุงแหงตากูก็บอด
แล้วเรียกสุซาโนโอไม่ได้แล้วเหรอ
ทำไม
มันใช้เนตรสังสาระไม่ได้มันโดนแทงลูกตาไป ลูกตาก็เสียไปเลย
หรอ อ๋อแล้วอีกข้างหนึ่งอะอีกข้างหนึ่งก็ไปเอาจากอาชูล่าไง
ก็มีแค่เนตรวงแหวนก็มีแค่เนตรวงแหวนนะแต่เนตรสังสาระระเบิดไปแล้ว
พอแล้ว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 
ไม่มันไปเอาไอ้นี่ไงจักระของ อินดาได้นี่ไออาชูล่าได้นี่ของ
ก็ไม่รู้
นารูโตะไงมันยังไม่กลับชาติไปเกิดเลย
ก็ไม่รู้แต่คือตอนนี้มันไม่รุ่นพ่อมันโดน nerf ทุกคนเลย
รุ่นพ่อโดน nerf ไอ้เหี้ย
คือเงื่อนไขเบิกเนตรของสาระมันเพียงแค่ว่ามี
ไม่เนตรสาระ
เนตรกระจกเงาเนี่ย เนตร
ถูกต้องแต่ว่าของซาสึเกะ
เนตรกระจกเงาแล้วก็ต้องมีจักระของอินดากับอาชูล่าในตัว
ใช่แต่ว่า เรื่องยังไงว่ามันถูกทำลายอ่ะมันไม่ได้มันคือมันซื้อเอาใหม่ไม่ได้คือเพราะมันคืออันเก่าแต่ว่ามันถูกทำลายไปแล้ว
เรายังไม่ได้วะกูเห็น มาดาระแม่งเอาเป็นว่าเล่นนะ
ในมาดาระไงมัน ในซาสึเกะ
เออ
มึงรู้มึงก็รู้มาดาระใคร
ข้างพูดมีเหตุผล
<laughs> มึงก็รู้ใครทำไมมาดาระถึงเก่งก็เพราะเขาคือมาดาระไงครับ
ฆ่าไม่ตายทั้งทีจับแม่งไปเป็นคังุยะแม่งไอ้เหี้ย
เหี้ยเจอคนเล่นแข่งตอนนี้ สู้เลนลำบากมากไม่ต้องมาแกล้งผมนะปล่อย
ไม่ต้องจริงเหรอ
ไม่ต้องจริงไม่ต้องจริง
ไม่เอาให้มันลั่นแฟดนะ
ไม่เอาปล่อย มาให้มันไปเลนฟาร์มให้มันเลนเพียฟาร์ม
โอเค
ไปแก๊งเลยผมว่าเลนผมไม่น่าวนเกิดแต่มัน เข้ามาเป็นดาเลียส
ไอ้อากาลีหาย อากาลีหายระวังกั้ง
ไม่มาไม่มา
มันหายดิ
ไม่มาไม่มามันเวล3อัน4ไม่มีไม่มา
มันอาจจะไปกับป่าก็ได้นะมึง
โอ้ย ก็ถ้ามันใจจะแก๊งตั้งแต่ตอน3นาทีกูก็ยอมอ่ะ
นี่ไงนี่ไงเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหแม่นแจ๊ด
โอ้กูมา เพื่อโดนเสียแฟดไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ผมถึงจะบอกว่าไม่ต้องมาแก๊งปล่อยเลนแล้วพังเพราะว่ามันเดี๋ยวผมตอบเลนได้ผมเดี๋ยวออกเบรกเกอร์ผมตอบเลนได้
โคตรเหี้ยเลยแล้วกูจะแก๊งต่อไง พี่รอก่อนนะใจเย็น เดี๋ยวผมหาลายแก๊งให้
ไม่ไหวแต่เรียนแม่งตัว ตัวคอนโทรลเลอร์มันเนี่ยตู้
นั่งบวกได้ปะ เอาเลยเหรอ ไม่มีสมัยนะ
ครับ
ดาเดียสเอ้ยไม่ใช่ดาเดียสไอ้เฮียวารัสแฟน ไปแล้ว พี่จะให้ผมเปิดเหรอ
เจ็บแล้วอากาลิ
รอแป๊บ
โดนไปเน้นๆดอกนะเดี๋ยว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 ตันให้เดี๋ยวตันให้ ถ้าโดนนะ หามุมก่อนมองไม่เห็นว่ะ
เฮ้ย
อ้าว
ไม่มีไอ้นี่นะ รอก่อนรอก่อนรอก่อน
เจ็บแล้วนะ
โอ้โหว้าว อ๋อว่าโดนเหรอ
เฮ้ยเอาวะ
เฮ้ยโอเควะ
เออ ต่อเท่วะ
อืม ไป
พี่บิวเดินไม่ดูไอ้นี่เลยอะ
จะได้ลง เอาเข้ามาละ ฝักว่า
The Lane and Enemy เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ย
สวย มันอยู่ที่คนเล่นพี่เบนซ์พี่เบนซ์
เฮ้ย
เอ้ยอะไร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 
เอาเรื่อง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะอะไรอะเอ้ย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 เอาไปอะเอ้ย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 เอาเรื่องว่ะ
เอ้ ยอะไรอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เนี่ยโดนเราเพย์คืนน่ะเป็นไงอ่ะ <laughs> โดนมาพิดพอกใส่
อ่า นึกพี่นึกว่ามันกลับบ้านแล้ว โอ้ย อะไรวะ เอ้าทำไมซื้อรองเท้าไม่ได้ ยังไม่ได้นะ
เฮ้ยหลุยไอ้ไม่ให้
ใช่ใช่
ไหวปะเนี่ย
ใช่ใช่มันระเบิดมันระเบิดไม่ไหวไม่ไหวปล่อยเลยปล่อยแบบเล่นเลนอื่นไปโถมเลนอื่นเลยปล่อยเลยผมเดี๋ยวผมหาทางจัดการชีวิตตัวผมเอง
เออ ให้กูช่วยเธอไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันไม่ไหวแล้วเว้ยมันเริ่มถึงแล้วผมสังเกตแล้วว่า
คือมึงไม่ไหวกูเข้าใจไอ้สัตว์แต่2-1มันต้องได้ปะวะ
ตาย ไม่ได้พี่ไม่ได้มันคือดาเลียส
มึงเชื่อดิ
พี่ว่าผมเวล10พี่ไม่ผมเวล10มันไม่ได้เล่นเดี๋ยวผมค่อยเข้าสู่ผมค่อยฟาร์มเลยเพราะว่าเราสู้ไม่ไหวสามคนยังไม่เผลอไม่ไหวเวล10พี่
โอเคโอเคกูเชื่อมึงนะ
อ่าใช่มันเวลนำผม2เวลมันเวลนำผมพี่4เวลอ่ะพี่สู้ไม่ได้แน่นอนเว้ย ก็เดี๋ยวในไฟเราลุมฆ่ามันได้นะ
เฮ้ย
โอ้โห
เนี่ย อีฟลีน
นี่เป็นกูโดนไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ผมจะตามไปเอาไอ้ปากการิ เอ้
เข้าใจพี่
ย
รอก่อนแล้วกัน เอาไหวนะพี่
เดี๋ยวรอพี่เหมียวได้เทมมิติกลองขึ้นมาเลยบนอีกรอบ
โอเค
ไม่มันเดี๋ยวลองดูอาจจะลองหน่อยเพราะว่ามีมิติกอาจจะไหวอยู่ โอ้เดี๋ยวผมซับที่จูดให้
ได้เดี๋ยวพี่ขึ้นไปนะ
ได้ ผมมีตีนะแต่ว่าตีไม่เป็น รู้ว่า11ละ แต่
พี่กำลังขึ้นไปพี่เวล9ไอ้เวล8
น่าจะไหว
ไหวไหวไหว ต้องไหว ไม่ไหวไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเข้าพร้อมกันนะหลุยเอ้ยเข้าพร้อมกันนะ
โอ้ แรงไอรีน
เกือบไปตัด
ถ้าไม่ไหวแล้วถ้าแม่งสวนนะกูไม่มาเลนบนกูจะไม่มาผมไม่มาเลยอ่ะ
ไม่เมื่อกี้มันคือภาพในหัวผมคิดว่าแม่งแฟดเข้าพุ่มแล้วแม่งปั่นอะปั่นเลือดแม่งเด้งตายหมดทีม
อืม
แต่ยากปะ
ปั่นไปแล้วปั่นไปแล้ว
เออใช่ผมมี อ้าวคุณน้ำเพียรเฮ้ย อายุ เฮ้ย
ไม่ไหววะ มันเยอะเกินไม่ถึงมันสองตัว สวยครับ เย็ดเคได้บัฟ
ไม่ไหวรับเลย ไอ้แบบยิ้มแล้ว
<laughs> ลืมตาอ้าปากได้แล้วดิมึงไอ้เหี้ย
เอามาเก็บ เก็บแล้วกันนะ
เอาพี่มาเก็บแฟดเหรอ
เออ
<laughs>
<laughs> ไม่ได้เก็บมาไม่ทัน
เดี๋ยวผมไปช่วยล่างนะใจเย็นผมเพิ่งช่วยบนเมื่อกี้
ได้ได้
นาทีหนึ่งรอไหวไหมถามก่อนอันนี้ถามก่อน กูเริ่มจำชื่อหลุยสลับกับชื่อก้างแล้วไอ้เหี้ย
ผมก็นึกว่ามันคือคน
ไอ้
หรือ
เดียวกันนะแต่แค่แบบมันเป็นเหมือนเส้นสื่อขาวเส้นสื่อดำ
ไงนะ
เนี่ย
ไหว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 จริงเข้าจริงจริง สวยสวยมามามา
ดูแม่งดิ
ไอ้เหี้ย
ถอยเถอะพี่
น้องอีฟลีนมาเลย
ถอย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 
มีอะไรอยู่วะ
เอาได้นะเอาได้นะเดี๋ยวรอก่อน
เนี่ยบัฟมันพูดแน่ อ๋อพี่นี่หว่าพี่ปลดนี่หว่า พี่ปลดเอพี่กันเวทก่อเวทมาเลย
<laughs>
อีกสามตัวเลยทีเดียว
กั้ง
อะไรพี่
กั้งต้องฟาร์มซ่อมอีกเยอะเลยนะกั้งไม่ได้นะ
อะไร
เฮ้ย
ตกกี่ตัวในลูก <laughs> ซ่อมขนาดนี้
เยอะนาน ให้ผมดูเลนผมคนเดียวผมจะไม่ยุ่งกับโลกใบนี้
เฮ้ยแต่มังกรว่ะมังกรอ่ะพี่เบนจะกลับเหรอ โอเคโอเคพี่เบน
อืม ที่ไม่มีมานาวะ
มังกรมังกรผมยังไม่มีสมัย10 วิ10 วิ ไอ้20 วิ10 20 วิ พี่มาโอดมังกรให้ผมไปดิ พี่จิ้ง พี่จิ้ง เข้าได้นะ โอ้โหเรียบร้อย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วล่างล่างถอย
ผมจะทำหน้าที่ของพี่เวทเลย
อะไร อืม อุ้ยพี่เบนซ์
อุ้ยเกือบแตกวะพี่
เหี้ยเลือดเหลือ13ตอนผมเห็นนะ
<laughs>
<laughs>
อากาลิอากาลิ
รออยู่รออยู่ใจเย็น
เฮ้ย
มันต้องมีคนมาโซนมังกรช่วยผมอะถ้าคือแบบ หมายถึงถ้าจะให้ผมเอาคนเดียวหรืออะไรเงี้ย ผมเอาคนเดียวไม่ได้เฮีย
ตกใจรู้พี่เบนซ์จะขึ้นลาบาดอนเหี้ย ดุ้งเลย
เอาลาบานคิดอะไรไม่ออกลาบานอนก่อน เลยไม่ออก เดี๋ยวผมเข้ามุมตันปุ๊บ คุณเหนือไปเลย โอ้โห
อะไรพี่
solo queue ว่ะ
ผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษนะ
โซโล่คิววะ ดีแล้ว ตามไม่ตัดเลยเนี่ย
อืมพ่อมา
วาระมันดูกระจอกนะไม่รู้ว่าหรือที่เพลง
ให้ผมกากจังวะ
เฮ้ยพี่เบนซ์ไม่เกี่ยว
ไม่น่าเลย
ผมแท็กป่าพี่ได้ปะเดี๋ยว
เอาเลยเอาเหอะ ถ้ามึงเอาทันอ่ะกูมีสมัย หยอกหยอกหยอก
ตาคุณจะไหล
โอ้โห ถึงใจว่าสั้น30 วิมีอันติ
อ๋อไอเนี่ยเอาไอจานปิด วิ่ง
สมมุติถ้าเปิดไฟกันเดี๋ยวกูจะไปลุมไอ้เหี้ยนั่นเอง ไอ้วารัสกับไอ้ ซับมันอะ
โอ้
แฟดเล่นเลยนะพี่นะพี่เบนซ์
ได้แล้ว
เอาไงอะเราเอาไง
จะหมด เอาดีๆหมด
พี่มันจะยื้อมังกรอ่ะช่วยไฟตอนนี้ได้ไหม ถ้าเสียมังกรอีกชิบหายแน่เลยจริงๆชิบหายแล้วก้าง
ที่พี่ไป เดี๋ยว ผมทีวีได้ผมชนะไอ้ดาเรียละ ผมมีพลังของพิเศษทั้งห้าละ
โอเค จริงไหมเนี่ย
จริง
โซนมากับผมมากับผมมากับผม
ยื้อรักให้ละ
โอ้ตามไม่ทันวะ
ปัก โอเคก่อนนะ
มังกรมังกรมังกร ช่วยกูฟาร์มไอ้สัตว์ถามจริง ผมให้คลิปจริงนะผมให้คลิปจริงนะผมเห็นจริงจะเดินลงมาหลายทีแล้ว
เหี้ยมันออกแต่เลือดแล้ววะ มันแสดงว่ามันกลัวกูละ อันนี้คือสัญญาณการกลัวกูละมันออกแต่เลือดแล้วคือมันกลัวกูละ
โอ้ยกั้งดูมึงตีเมื่อกี้ดิตีอย่างกับลูกไอ้เหี้ย เหมือนแบบลูกไม่เข้าบ้านอ่ะ
หมายไอ้เหี้ยตอนต้นเกมคนพี่หมาย
แต่อย่างว่านะถ้าเองเอาคอนคิวเลอร์มานี่แบบ
มันน่าตีมันแต่ผมเอา lethal มาเพราะว่าแผ่นนี้ lethal มันโกงสุดละ
เฮ้ย
นี่
ใช่
เออ
ดีเทลมันก็คือยิ่งตียิ่งแรงแพทเก่าอ่ะ
แผ่นนี้มันตีเร็วไงแล้วคือผมยิ่งตีเร็วมันยิ่งแบบยิ่งดูดเลือดอะ
เออ
เดี๋ยวมันจะมาสองคนมาเอา ถ้าไม่มาพี่ดันนะ
ก้าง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 
ไม่ตายไม่ตายผมวิ่งไวมากผมเป็นพี่ตูนผมวิ่งไวมาก
ทำไมวะหนีตีนเหรอ
ผมวิ่งสองวิ่งไว
ฟาร์มกลางก็ได้จริงจริงไม่ต้องมาพี่ ฟาร์มกลางก็ได้เดี๋ยวผมรอซ้อนพี่เองไอ้เดี๋ยวผมรอซ้อนกลาง พี่แล้วแต่ก้างนะถ้าก้างอยากพี่ก็จัดให้ เอาปะ
เอา โอ้อันนี้เหนือเงื่อนไขวะพี่ ไม่เป็นไรได้อยู่
อ๋อเจ็บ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 
ไม่เป็นไรเฮ้ยพี่พ่อมา
ไม่ไหวไม่ไหวเยอะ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  โอ้โห สวยสัส คือจริงยิงอย่างมันอ่ะ
จริง hyper carry เท่านั้น ตลอดกาลและตลอดกาล ผมยกให้แม่งแบบเก่งกว่าอาฟิออนเก่งกว่าทุกตัวในโลกเนี้ยคือแบบด้วยความที่มันเป็นแอนิเมชันลูกรักของ Arcane ด้วยมันจะเก่งแบบเก่งเหี้ย พี่ลองไปดูใน Pro League อะพี่ลองไปดูใน
เหลือ
Pro League อะว่า pick rate มันเท่าไหร่ pick rate มัน80%อะ
ดูแล้วดูแล้วดูอยู่
ไอ้เหี้ยคือแบบตัวเหี้ยอย่างโง่ยิงเฉยๆยิงเร็วยิงแรงพ่อมึง
กูว่ากูออกไอ้นี่ดีกว่า Black Cleaver แล้วก็ค่อยไอ้นี่
ผมออกตัดเลือด
เออ สวย
ตัดเลือดเล็กผมยังไม่ขึ้นแผลเพราะว่ายังไม่ได้แบบจำเป็นขนาดนั้นเพราะว่ามีดาเลียสอยู่ในทีมด้วย แล้วทำไมมันออกเหี้ยนี่วะ
เน้นแทงไงเล่นแทง
อาคาริแทงกูเดอะฟอกแล้วเอา damage จากไหนอะ ฮัลโหล
มันก็น่าจะมี damage อยู่แล้วป่ะ
ไม่มีพี่ ก็มีแค่เวทที่เป็น damage ของมันอะ ก็เลยสงสัยมันจะเอาเหี้ยสู้แล้ววะ พี่เห็นมันเตะมาแรงปะล่ะปกติมันเตะอะเตะครั้งที่สองพี่ตายหายคอหักเลยไหม
<laughs> อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
มันเตะแรงกว่านั้นอีกพี่แต่พี่เห็นปะมันทำเหี้ยพี่ไม่ได้เลย เนี่ยอู้เนี่ยอันนั้นคือ ulti มันด้วย เนี่ยมันไม่มีเหี้ยอะไรเลยผมเลยบอกแม่งบางมากเลย
แล้วกูวันตีไปแล้วด้วย
ไม่เป็นไรอะเดี๋ยวพี่ออกจานบินมาเดี๋ยวพี่ก็กูดาวไว้อะ
ไม่ตอนแรกว่าจะออกจานบินแต่ไม่ออกแล้ว ออกเป็นโยมูมาแทน เอามาไล่ตาม ยอมแล้วมั้งยอมละยอมแล้วแหละ เออยอมละ
เดี๋ยวแป๊บนะผมหยิบข้าวมัน
หยิบข้าวว่าแซนพี่เบนซ์เป็นไงบ้างพี่ เป็นไง